ว่าไทยมีการใช้ระเบิดพวงโจมตีกัมพูชาค่ะ อยากให้มีการชี้แจงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาต
เชิญเลยครับ
ก็ ตอบคำถามเรื่องประเด็นระเบิดพวงนะครับไม่ใช่การปล่อยข่าวครั้งแรกของกัมพูชานะครับ มีการปล่อยข่าวแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็ขอตอบเลยนะครับว่า อนุสัญญาว่าด้วยการใช้ระเบิดพวงเนี่ยประเทศไทยรวมถึงกัมพูชาด้วยนะครับไม่ได้เป็นภาคีในอนุสัญญา ซึ่งมันทำให้ ทุกการปล่อยข่าวว่าการใช้ระเบิดพวงเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ และสิ่งที่ยิ่งกว่าชัดเจนก็คือทุกการปฏิบัติการทางทหารนะครับการใช้อาวุธทุกชนิด ของกองทัพไทยนะครับทุกเหล่าเนี่ยมุ่งไปที่เป้าหมายทางทหารเท่านั้นนะครับและไม่มีการกระทบต่อพลเรือนนะครับอันนี้เป็นหลัก การใช้กำลังของเราที่เน้นในเรื่องของมนุษยธรรมนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเราไม่ได้เป็นภาคีในอนุสัญญารวมถึงกัมพูชาด้วยนะครับ ในทางกลับกันนะครับปัจจุบันเนี่ย ตามที่ท่านได้ทราบว่า ทหารไทยเนี่ยเข้าไปควบคุมพื้นที่ได้หลายพื้นที่นะครับ เราก็ยังพบมีการใช้ทุ่นระเบิดแบบ PMN2 นะครับพยายามที่จะวางขัดขวางไว้ อันนี้แหละครับมัน ผิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจน ที่ผ่านมากัมพูชาก็ยังไม่สามารถเรียกว่าเคลียร์ตัวเองได้ แต่ปัจจุบันก็ยังมีการพบอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องฝาก นานาชาตินะครับจับตาดูตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับชัดเจนนะครับจากพันเอก